วันนี้จะชวนเพื่อนๆ มาทำแกงส้มกุ้งมะละกอกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราปั่นไว้ลงไปได้เลย พอน้ำแกงขึ้นฟองเล็กน้อยเราก็ใส่มะละกอที่เราหั่นเตรียมไว้ ทีแรกว่าจะใส่ผักบุ้งด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปตลาด จากนั้นก็ใส่มะขามเปียกค่ะ จากนั้นปรุงรสชาติด้วยการใส่น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ผงชูรส เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยใส่กุ้งทีหลังนะคะ เมื่อปรุงเสร็จแล้วก็ใส่กุ้งลงไปได้เลย เพราะว่าเนื้อกุ้งเขาจะสุกง่าย ถ้าเราแกงนานๆ เนื้อกุ้งเขาก็จะแข็ง จากนั้นมาถึงขั้นตอนสุดท้าย บีบมะนาวลงไปสักหนึ่งลูกค่ะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดเปรี้ยวให้กับแกงส้มของเราในวันนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วก็หาข้าวสวยร้อนๆ กินกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเจียวไข่ก่อนนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน